เรื่องย่อละครเรื่องนับแปด อี พี ที่ สิบเอ็ด ออกอากาศวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ธิดารับบทโดยเอมี่ อุทานพร และวงเดือนรับบทโดยอาโย ทัศวรรณ เฝ้าติดตามข่าวการค้นหาตัวของธัญที่รับบทโดยพลณวัฒน์ ส่วนหลินรับบทโดยน้ำตาลพิจักขณา ก็ถึงกับช็อกเมื่อรู้ข่าวว่าธัญถูกยิงจากเฮียหวัง รับบทโดยเอ็มอภินันท์ แต่อีกใจก็ยังเชื่อว่าธัญยังไม่ตาย จึงไปตามหาธัญที่ค่ายมวยร้าง และได้เจอกับยามเย็น ซึ่งรับบทโดยโบ๊ท ธารา ที่มาตามหาธัญด้วยเหมือนกัน ยามเย็นรู้ว่าเป็นฝีมือของโปรดที่รับบทโดยอ๋องสิทธาน แต่ทำอะไรไม่ได้ต้องปล่อยให้เลยตามเลย ทางด้านครูศักดิ์ที่รับบทโดยป๋อณัฐวุฒิก็จนปัญญาที่จะทำให้ธัญฟื้น จึงลองนับแบบกรรมการมวยเพื่อกระตุ้นจนเกิดปาฏิหาริย์ธัญฟื้นขึ้นมาก่อนจะนับถึงแปด แล้วครูศักดิ์ก็ค่อยๆลำดับเรื่องราวให้กับธัญฟังจนหมดสิ้น ทางด้านจอร์จรับบทโดยแก๊ปจักริน หน้าตื่นรีบมาบอกครูศักดิ์ว่าหลินมาถามหาธัญ ติดตามชมความสนุกสนานของละครเรื่องนับแปด ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus